สวัสดีครับมาจากไหนกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ จากสุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์คนสุรินทร์ของแท้ต้องสำเนียงแบบนี้
เหลา
เอาคันไหนเอ่ย
สนใจอันนี้
อ๋อลองขับเลยป่ะเนี่ยโอ้นี่ตัวไม่เลยมีคันเดียวด้วยเนี่ย
พี่อยากให้น้องลอง
อ๋อรถไม่ป้ายแดงลากกว่าดิ
ร้านเท่าไหร่
ล้านประมาณ1,100,000 1,200,000ออโต้ใช่ตัวนี้ตัว ZP เลย
ZP นี่สุดท้าย
ตัวปัจจุบันเลยปัจจุบันก็ยังเป็นตัว ZP อยู่ ใช่ เพราะหน้าจะเป็นหน้าใหม่ล่าสุดแล้วแต่ว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง1,900เพราะว่าเครื่องใหม่ล่าสุดจะเป็นเครื่อง2.2
แค่นั้นก็พอแล้ว
ใหม่ล่าสุดไม่ได้เลย
นะ ถ้าใหม่ล่าสุดก็จะอยู่ประมาณล้านกว่า <laughs> ทำอาชีพอะไรอยู่พี่ชาย
ไม่ได้ทำเลี้ยงวัว
โอ้เลี้ยงวัวไอเสียงก็เลี้ยงวัวกันเนี่ย
บอก เหมือนกันเลย
เรื่องวัวอะไรใส่ทองก็พอเขาทำไมไม่มีทองเลย
กุญแจอยู่หน้ารถหมดแล้ว
โอ้ยเว้ยไอเสียง
น่ะ
วัว
ก็เลี้ยงวัวอยู่บ้าน
วัว วัวราคาหลักล้านด้วย
ไม่กันหลักเดี๋ยวนี้ถือหลายตัวละหมื่น 20,000 30,000
โอ้แพงอยู่วัวผมราคาตัวละ2-3 พันเอง
ขายขาดทุนขาดทุน
พี่อยากได้ไอบาร์อย่างนั้นได้ไหม
โรบา
แถมให้ได้ไหม
โรบาเดี๋ยวดูให้เอาอะไรโรบา
ก็รูบาร์
โรบา X Series
แล้วก็อยากได้รถ
โรเวล
ถ้าพี่จะเอาอะไรแจกให้ได้ไหม
เดี๋ยวลองรถให้ชอบกันลองรถให้ชอบ เดี๋ยวพี่เสียงจะดูให้ว่ามันสามารถใส่ด้วยกันได้ไหม
พี่ เพราะว่าดูเต็นท์นี้มาเป็นปีๆแล้วไง
แสดงว่าติดตามมานานแล้ว
พี่ค่อยจะมาดูของครั้งหนึ่งนะ ไม่มีเหตุฉุกเฉินก็อยากได้อย่างอื่นไง
อ๋อ
ก็เลยมาดู
ได้งั้นเดี๋ยวลองทดลองขับก่อน
น้องให้น้องลอง
นะ
พี่จะเอาไปขับเองเขาสวนใช่ไหม
<laughs> ให้ขับตัวนี้ตัวนี้
เขาเมื่อไหร่ไป
ได้เดี๋ยวนั่งไปด้วยกันหลายๆคน ถูกใจไหมจะได้ช่วยฟังเสียงว่าเวลาขับมีอะไรดังไหม
อันนี้เอามาตั้งแต่ตอนไหน
ตัวนี้ไม่มาไม่นานจอดไม่ถึง2 เดือนแต่คันนี้รถมัน รถยังใหม่ๆอยู่เลย
ได้จากอะไร
ฮะ ผ่อนไม่ไหว <laughs> ช็อต
มันตั้งเป็นล้านเนาะ น่าจะเดือนละ20,000
เจ้าของตายช็อต
มาจากที่นี่เหรอ
เกียร์ออโต้
สระแก้วนี่เอง
ครับ
ไอ้เครื่อง2.2ดีกว่า เขาด้วย
ไม่
มันดีกว่ายังไง
แรงกว่า ซีซีมันเยอะกว่า
ยังไอเสียงก็ยังไม่ได้ขายเลย
เหรอ ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ขายเครื่อง2.2เลย แต่รู้แต่ว่าเครื่อง1,900มันถูกกว่าเพราะว่าเราเป็นมือสอง
เพราะว่าอันนั้นมันน่าจะ
เล็กกว่าก็น่าจะประหยัดน้ำมันกว่า
อันนั้นมันน่าจะ 1.7 ล้านมั้ง1.6
มีความแรง
ล้าน
ใช่ไหม
1.5 ล้าน 5 นี่แหละ
ออโต้ใช่ไหมพี่เช็คราคาแล้วใช่ไหม
พี่เช็คมาแล้ว
นานเห็นไหม
แล้วพี่ถามมานี่ออโต้ไหม
ออโต้นี่ออโต้
แล้วพี่ชอบออโต้
แบตหมดแล้ว แล้วแบตหมดถ้าลูกค้าเอาเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าใหม่เลย กินข้าวเย็นมาแค่นี้
มาไป
เอามาแต่เช้า
มาเลย
อ๋อ
มาก็มาด่วนไง
มาด่วนเลยไปธุระมาเล่นบอลตั้งใจมานี่
ตั้งใจแต่ว่ามันติดกันเลยรอพี่สาวเลยรอซ้ายรอขวา
อ๋อต้องมาพร้อมกันทั้งสามคน
เพราะว่าพี่ดูรถไม่เป็น
อ๋อพี่ดูรถไม่เป็น สบายใจได้รถคันนี้หน้าเดิมคันเดิมหัวน็อตไม่มีถอด การันตีให้เลยรถไม่ชนรถไม่คว่ำ
อันนี้มันพอเลย ใหญ่เท่ากันเลยนะ
โอ้ใหญ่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 มาก
ใหญ่เท่าฟอร์จูเนอร์เลยนะ
เดี๋ยวให้เขาขยับรถให้เดี๋ยวไปลองนะพี่สาวนะพูดนะ ขอบคุณพี่สาวพี่ชายมากเดี๋ยวลองให้ถูกใจเอาให้ชอบ ซื้อรถทันทีต้องเอาให้ชอบ ลองไม่ถูกใจไม่เป็นไรเอาให้ถูกใจเราไม่ซื้อ
ใช่ที่เราเห็น ในยูทูบ
ไม่ได้เปิดเพจ
เปิดเพจที่นี่วะ
โอเค
ดูเพจทุกวัน
เอาดูให้ฟังนะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆพี่ชายพี่สาว มาจาก สุรินทร์นะคนสุรินทร์ไม่กินสุราคนแท้คนจริงนะจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นนึกถึงไอ้เสมครับไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ครับผมสวัสดีครับ